อ่ะหลิงออมพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ของ vivo ค่ะ vivo V หกสิบ นะคะ
ค่ะวัน
เป็นบ้านสีชอบไหม
ของเจเจเป็นสีอะไร
ของหลิงนะคะก็จะเป็นสี Summer Blue นะคะมีความสีฟ้าแล้วก็สดใสน่ารักพกไปไหนก็ดูเก๋ดูสวยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับของออมนะคะ เป็นสี Berry Purple ค่ะ เป็นสีที่ดูเรียบหรูนุ่มลึกนะคะ พกไปไหนก็เก๋
vivo V หกสิบตอบโจทย์เราไงบ้าง
ค่ะ
ฟังก์ชันเนาะ ฟังก์ชันถ่ายรูปที่คมชัดเหมือนกล้องใหญ่เลย แล้วก็มีวิดีโอ แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะมาก ใหม่ๆเยอะมาก
อืม
อืม
ซึ่งบอกว่ามีหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะคะนอกจากว่ากล้องเนี่ยไม่ว่าจะถ่ายระยะไหนก็สวยแล้วเรายังมีเอ่อ เอ ไอ Explainer ที่ช่วยให้รูปดูสมบูรณ์ขึ้นโดยใช้ เอ ไอ นะคะแล้วก็ถ้าคุณมีคำถามเยอะไม่รู้จะมีใครตอบก็สามารถใช้ Google Gemini ถามปุ๊บตอบปั๊บตอบได้ทุกอย่างอะไรที่เราไม่รู้เขารู้หมด
<laughs> ใช่
ฉลาดมาก
แล้วถ้าเราไปเที่ยวกันสองคนเนี่ยอะไรคิดว่าอะไรจะตอบโจทย์เรามากที่สุดสำหรับเครื่องนี้
ๆอะไรที่ตอบโจทย์มากสุด
สำหรับเราสองคนใช่ไหมคะ
ใช่
น้องว่าของน้องน่าจะเป็นกล้อง
อืม
ของออมน่าจะเป็นกล้องของเจเจเป็นอะไร
หลิงว่าหลิงอ่ะน่าจะใช้กล้องแล้วก็
ใช่ไหมไหน
Google Gemini เยอะมากเพ่อหลิงมีความสงสัยเยอะมากใช่ค่ะ
ถ้าเราถามเจนเนี่ยเราจะถามเรื่องอะไร
หลิงอะค่ะหลิงจะถามว่าเอ่อพรุ่งนี้กินอะไรดีค่ะ
ปัญหาโลกแตกมากเลยนะเรื่องนี้
เออ
จริง
สำคัญไงสำหรับเจเจใช่ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะราคาว้าวไหมเขาเปิดตัวมา ราคา
ราคาแต่ต้องได้น่ารักมากใช่ค่ะ
แต่ว่าแฟนๆถ้ามาอีเวนต์สามารถซื้อ vivo V หกสิบมาถ่ายเราได้เลยใช่ไหม
ใช
ใช่แล้ว
่
เพราะมันซูมได้ระยะไหนก็ยังชัดอยู
เอ่อ
ใช
ไม่ว่าจะถ่ายบนเวทีถ่ายลงไปในเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในระยะไกลๆในที่มืดอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลยยังชัดอยู่หมดเลยค่ะ
่ ใช่
งั้นให้สองคนฝากแฟนๆนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะก็ในฐานะที่เราเป็น vivo Friend of vivo นะคะก็ขอฝาก vivo V หกสิบ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะใครที่ยังไม่มีนะคะลองไปดูค่ะราคาจับต้องได้น่ารักมากมีหลายสีด้วยก็สามารถไปเลือกสีที่ตัวเองชอบนะคะส่วนตัวชอบสี Summer Blue ค่ะแล้วก็มีหลายฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในใช้ในในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ vivo V หกสิบ ค่ะ
เป็นไงบ้างกระแสซีรีส์ตอนนี้หลายๆคนชื่นชมมากๆเลย
โอ้ยก็ดีใจนะดีใจที่แบบว่าคือล่าสุดไปเดินไปเดินตลาดมาด้วยกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถูกแฟนคลับของเรามันมันกว้างขึ้นจริงๆ
อืม โอ๊ยอืม
อ๋อเออ
ด้วยคือคุณแบบมีมีแบบคุณย่าคุณยายอะไรอย่างงี้มาทักเยอะมากที่ตลาดแล้วก็แบบ หนูหนูใช่หลิงออมไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเป็น moment ที่น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็
อืม
ดีใจที่เหมือนมีคนรู้จักพวกเรามากขึ้น
อืม
เนี่ยเราเราเรา
ก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามก็คือแฟนๆก็ยังคงติดตามมันไอ้นี่ อี พี เท่าไหร่นะคะ อีพี
อี พีหก
เจ็ดอี พี หก
อี พี หกแล้ว
คือคือต้องตอบต้องบอกว่าคือยุคนี้คนไม่ค่อยดูละครยาวๆกันซึ่ง อี พี หกแฟนๆก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จริง
support ตั้งใจมารอหน้าจอมาดูผลงานของเราก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็คนที่ชื่นชอบเพียงเธอด้วยค่ะ
ใช่
เห็นเห็นว่าเข้มข้นมากเรื่องซีนอารมณ์เป็นไงบ้าง ซีนอารมณ์ที่ที่เราเห็น
ซีนอารมณ์พี่นายเขาทำสุดอยู่แล้วแหละถ้าเป็นเรื่องของแบบซีนอารมณ์ไม่ว่าจะซีนไหนอะพี่นายเขาก็ใส่ความตั้งใจลงไปเยอะมากก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วก็ขอให้ชอบกันนะคะ
อืม อืมหลิงว่ายิ่งท้ายท้ายเรื่องก็จะยิ่งแบบ มีซีนอารมณ์เยอะขึ้นก็จะเข้มข้นขึ้นกว่านี้อีกค่ะ
งั้นก็ ถามคุณแฟนคลับนิดนึงเหมือนบอกแฟนๆแล้วที่นั่นมันต้อง happy แต่ก็กลายเป็น มีปมให้ต้องแบบว่ามีน้ำตากันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราจะไม่จบกันง่าย
หนูไม่เลิก
ๆเราจะไม่จบกันง่ายๆ
เออ หนูไม่เลิก
แล้วเรายังไงคะเรายอมเลิกไหม
<laughs> ค่ะ เอ่ออะไรนะคะ
แล้วเราจะยอมไหมเขาไม่ยอมเลิก
ไม่ยอมเลิก
หนูไม่เลิก
อ๋อไอล่าไม่ยอมเลย
พี่ณวัฒน์สู้ไหมคะ
สู้สู้สิ
สู้
ใช่ เราก็จะสู้ต่อไป ค่ะ
แล้วเราในในละครเราต้องพิสูจน์อะไรกับกับเรื่องนี้ไหมว่าเอ้ยเราไม่ยอมเลิกจริงๆนะเรารักจริงๆนะอย่างเงี้ยเรามีบทพิสูจน์ตรงนี้ไหม
ก็ ก็มีค่ะ ใช่ถ้า ถ้าเลิกแล้วละครก็จะจบ เพราะฉะนั้นก็ห้ามเลิก ครับผม
อี พี หกก็คงจะมีแบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆให้แฟนแบบจิกหมอน อี พี ต่อๆไปจะเพิ่มเลเวลมากขึ้น
เพิ่มค่ะเพิ่ม
ก็ต้องคอยติดตามกันเนาะว่าแบบเนื้อเรื่องมันจะไปในทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆตอนนี้ก็ ตอนนี้เหมือนจะกลับมาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเป็นโหมดอารมณ์อีกแล้วอะตอนแรกก็ดีๆเหมือนจะดีๆดีๆดีๆแล้วก็อื้ออารมณ์อีกละอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่แน่ อี พี หน้าคุณพ่ออาจจะยอมแล้วก็ได้ ถูกไหมเออก็ก็ก็ไม่แน่ก็ต้องไปติดตามกันดูค่ะ
ค่ะ
อย่างแค่หก อี พี ก็จบที่พี่เข้าด้อมเราได้หลายคนทั้งพี่ยุทั้งพี่ไบร์ทพี่เชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซีรีส์ผ่านไป แม้พวกพี่ๆก็ตบแบบตบพี่ๆในช่องเข้าด้อม
เออเขาเล่าให้ได้เยอะมากเลย
หลิงออมกันเยอะเลย
มีใครบ้างนะคะ
มีพี่ยูทพี่ไบร์ทพี่เชอรี่อย่างตอนนั้นที่ออกรายการมาก็ชมกันสุดฤทธิ์เลย
อ๋อ
ออม
พี่ลี่เป็นนักแสดงในเรื่องด้วยค่ะก็ ก็ก็ตกด้วยเหรอดีใจดีใจที่แบบพี่ๆเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่ยุทธก็ขยี้หนักนะตอนที่น้องออมไปออกรายการ
อ๋อเหรอ
สาบานก็ตายฟรีคืออะไรคะ
<laughs>
พี่ๆน่ารักไงเขาก็เลยสนับสนุนแบบน้องๆใช่ค่ะก็
ดีใจ
ขอบคุณมากๆดีใจมากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่คอยแบบว่าเหมือนเอ็นดูเราอ่ะใช่พี่ๆเขาก็เอ็นดูเราด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
อย่างอย่างอย่างที่น้องออมบอกเนาะว่ามีแฟนๆหลายๆรุ่นมาชื่นชอบเราหลังจากนี้งานเราจะเยอะขึ้นขนาดไหน
อุ้ย มีเยอะก็ดีสิคะ
เออ
สามารถติดต่อช่องได้เลยนะคะคุณแหม่มอัญมณี
เออ แล้วอย่างแล้วอย่างงานเข้ามาเราเรามีเลือกเลือกไหมว่าต้องเป็นงานคนประมาณไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามี
ครับ
เออก็เป็นการพิจารณาของช่องอยู่แล้วค่ะ
มีการ อืม
อย่างพี่หลิงนะคะพี่หลิงคือต้องแบบผ่านการคัดกรองการเลือกรับงานยังไงบ้าง
ของหลิงนะคะเออหลิงจะเลือกอะไรที่ส่วนตัวใช้อยู่แล้วอุ้ย
Oh my goodness
<laughs> sorry
Oh my goodness
ไม่รู้มาจากไหนอ่ะเดี๋ยวคีบไว้อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เนี่ยเนี่ย
คือส่วนตัวจะเลือกแบรนด์ที่แบบเข้ากับตัวเองแล้วก็คืออะไรที่เราถืออะเราจะเราจะรู้สึกว่ามันคุณภาพดีแล้วตอบโจทย์แฟนๆเราตอบโจทย์เราด้วยประมาณนี้ค่ะใช่
ขอเข้าเรื่องกีฬาสีหน่อยนะคะที่ว่าใกล้จะถึงแล้ว
อืม
กีฬาสีใช่ใกล้จะถึงแล้ว
เป็นไงบ้าง มีทรงมีซ้อมบ้างยัง
อุ้ยพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ซ้อม
จริง จริงเหรอ
ไม่ใช่เพิ่งวัน
ใช่
อีกถัดไป
เอามาลืนมาลืน
ใกล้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 แถวแถวๆนี้แหละซ้อมแถวแถวนี้
อ๋อ
ใช่
มีมีมีแบ่งกีฬา
อันนี้ fake news ละ
มีแบ่งกีฬากันยังว่าเราเล่นอะไร
มีแล้วค่ะมีแบ่งไว้แล้วแต่ว่ายังอุบอิบอยู่บอกไม่ได้
มี
อืม
ใบ้ให้แฟนๆนิดนึงได้ไหมว่าเราเล่นกีฬาคือกีฬาอะไรใบ้หน่อยว่าอุ้ยมันมันเป็นแบบไหน
cardio
อ๋อ
แน่นอน
cardio คือใช้กำลัง
ใช้พื้นที่ฮอลให้เป็นประโยชน์
เออ
อืมวิ่งแล้วเปล่า เออ
เป็นกีฬาที่เหมาะกับ ผู้หญิงมากๆมีบอล
อืม บอล
ไม่ให้บอลมีมีลูกบอล
มีลูกบอลด้วย
ครับผม
แล้วแล้วเรากังวลไหมต้องมาเจอกันคนละอยู่คนละสีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะไปหาบ่อยๆละกัน
เออ
ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าหลิงควรทำยังไง
เออ
ยังตัดสินใจไม่ได้
ไม่เป็นไรเธอทำหน้าที่เธอให้เต็มที่เดี๋ยวเขาจะไปหาเธอเอง
เออ
อืม
ไม่ใช่คู่แข่งกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อืม กะว่าจะให้ขิงกันซะหน่อย
ขิงกันหนอ
อืม
อุ้ย
แค่เดียว
อันนี้อันนี้คือพี่หลิงพี่หลิง
อันนี้ขิงนะใช่ไหม
ฉันไม่ขิงหรอกปกติฉันพูดขิงไม่เก่ง
เออ อ่ะ
อืม
พี่เหลือครับขิงนะ
ขิงได้ไหมหรอ
ใช่ ไม่ใช่
ขิงใส่น้ำร้อนอร่อย
ครั้งนี้พี่หลิงจะสู้เต็มที่หรือจะโดนค่ะ
อ๋อหลิงจะสู้เต็มที่ค่ะ
เออ
หลิงจะไม่ไม่รู้จะทำยังไงแต่หลิงก็จะสู้เต็มที่
ไม่ล้มมวยแน่นอน
ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น <laughs> เราจะดูสถานการณ์ตอนนั้นนะคะอะไรก็คาดเดาไม่ได้ เผลอๆมันอาจจะเป็นกีฬาที่หลิงไม่ถนัดก็ได้ <laughs> เขาอาจจะต้องแบบว่ายอมเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วอย่างพอวางแผนไปไหมงานมีแผนแบบกีฬาไหม
ตายเอาดับหน้า <laughs> ไม่มีแผน
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะ พี่หลิงอยาก กินข้าวกับน้องเหรอคะหรือว่าน้องออมไม่ชวน
<laughs> คือน้องอ้อมอะส่งร้านอาหารมาซึ่งแบบน่ากินคือน้องอ้อมเหมือนแชร์ว่าเออวันนี้ไปกินข้าวกับที่บ้านแล้วแบบน่ากินมากอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจเจเห็นแล้วเจเจก็แบบว่าโอ้น่ากินอ่ะอยากกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือยังไงคะอยากกินด้วยคืออยากให้น้องชวนไปด้วยหรือว่าแค่แบบเห็นแล้วอยากกิน
บ้านอะอย่าพูดอย่างนี้นะ เขินนะ ก็อยากกินด้วยเฉยๆแต่จริงๆทุกวันนี้เราก็เราก็ได้กินนะข้าวด้วยกันนะเนาะ เออก่อนแต่งหน้าเราก็ได้กินข้าวด้วยกัน
เฮ้ย ก่อนแต่งหน้าอมพี่หลิงอะเคยกินขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่ไม่เคยกินดอกงิ้วรู้จักดอกงิ้วปะแต่วันนี้ลองชิมครั้งแรกปะ
ใช่ ใช่
ใช่ครั้งนี้ชิมดอกงิ้วครั้งแรกภูมิใจมากเอาเป็นคนแรกที่ให้พี่หลิงชิมดอกงิ้ว
เออ
พี่เขาขนาดนี้แล้วทริปหน้าออมชวนนะคะ
อะไรนะชวนสิจริงๆเราชวนกันตลอดก็พยายามหาวันว่างที่ตรงกันที่แบบเรามี feel อยากออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็จะออกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ หา feel รอ feel ก่อนรอ feel
รอฟิล
อ่ะสุดท้ายอยากอยากให้น้องออมกับพี่หลิงชวนแฟนๆไป
ไปเชียร์กีฬาหน่อย
งานกีฬาสีหน่อยค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
เออเชียร์แฟนหน่อย
ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปงานกีฬาสี Girls Club ด้วยนะคะ วันที่ สามสิบ นี้ใช่ไหมวันที่ สามสิบ นี้ก็มีกีฬาสนุกๆแล้วก็มีการแข่งขันมันๆ
อืม
ให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ
อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีมีข้าวให้กินหรือเปล่ามีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งข้าวให้กินมาเชียร์เราด้วยนะคะหลิงหลิงคองอยู่ทีมสีฟ้า
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าบัตรเอ่อ offline onsite ใช่ไหม ถ้าบัตรได้ข่าวว่าบัตรหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มาไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ
อืม
สามารถซื้อบัตร live stream ได้ค่ะ อืม
อืม
อันนั้นมีความพิเศษยังไงบ้าง
มันเป็นครั้งแรกที่ช่องสามจัด Girl Club
อืม
แล้วก็ความพิเศษก็คือพิเศษมากๆ
ความพิเศษคือทุกคนสู้ตายค่ะ
เออ
หญิงแกร่ง
เออ
ให้เขารู้ว่าหญิงช่องสามแข็งแรงแค่ไหน
เออ
อย่าลืมมานะคะ Girl Club ค่ะวันที่ สามสิบ นี้นะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้รู้ว่าหญิง